สวัสดีค่ะ
วัสดี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฐวีนิยม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมนัสนันท์ ฟูสด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชนาบุรินกุล
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอข้อสอบ O-NET ปี 57 ครับ โจทย์ รูปสี่เหลี่ยม ABCD มีมุม ABC และมุม ACD ต่างเป็นมุมฉาก AB เท่ากับ 3 นิ้ว CD เท่ากับ 12 นิ้ว DA เท่ากับ 13 นิ้ว รูปสี่เหลี่ยม ABCD มีพื้นที่กี่ตารางนิ้ว
1 28 ตารางนิ้ว 2 30 ตารางนิ้ว 3 34 ตารางนิ้ว 4 36 ตารางนิ้ว
ข้อนี้จะใช้สูตรของพีทาโกรัสคือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง โดยที่ตรงนี้จะเป็น 5 และตรงนี้จะเป็น 4 ที่ตรงนี้เป็น 5 เพราะด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนำมาบวกกันจะได้เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉาก 5 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 25 และ 12 ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ 144 นำมาบวกกันจะได้เท่ากับ 169 และ 13 ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ 169 ดังนั้นตรงนี้จึงเป็น 5 และ 4 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 16 และ 3 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 9 นำมาบวกกันก็จะเท่ากับ 25 5 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 25 ดังนั้นข้อนี้จึงเป็น 4 เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABC กัน โดยเริ่มจากการหารูปสามเหลี่ยมรูปที่ 1 ก่อนค่ะ โดยเราจะใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน และคูณความสูง ฐานคือ 4 และความสูงคือ 3 นำมาตัดกันค่ะ ดังนั้นจึงได้เท่ากับ 6 ค่ะ และเราจะมาหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่ 2 ค่ะ โดยใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม คือเศษ1/2คูณ ฐาน และคูณความสูง ฐานคือ 12 และความสูงคือ 5 นำมาตัดกัน จะได้เท่ากับ 30 ค่ะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABC ได้โดยการนำมาบวกกันค่ะ นำพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปที่ 1 มาบวกกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปที่ 2 ค่ะ จะได้เท่ากับ 6 บวก 30 จะได้เท่ากับ 36 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 36 ตารางนิ้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ